หอศิลป์ข่วงวัดเชียงราย นครลำปาง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ ว่าข้างในนี้มีแสดงอะไรนะวันนี้ ครับข้างในก็มีการแสดงภาพเขียนต่างๆนะ
คนมีผลงาน
<laughs> วันนี้ก็เข้ามาชมภาพเขียนต่างๆนะ
เป็นช่วยวาดทั่วไปอยู่ปูนซีเมนต์ผม
อันนี้ทราบว่าเป็นศิลปินด้านไหนครับ
อ๋อ ก็วาดทั่วไปอะครับ
วัดไปครับ
ครับเคยเป็นครูแล้วเกษียณอายุราชการแล้วก็มาทำจากท่านรองตุ๋ยทำหอศิลป์เพื่อประชาชนคนรุ่นหลังได้เข้ามาใช้บริการ
อ๋อ ครับ อ๋อครับผม
แต่ท่านเจ้าวาดเจ้าของจริงวาดทุกวัน
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้ก็ไปวาดสเก็ตมา
อ๋อพรุ่งนี้ต้องสอนนักเรียนฮะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
มีนิวาส
ขอบคุณ
20 คน
จะมีนักเรียนวาดมา
ครับครับ
อาจารย์อยู่นะอาจารย์
อาจารย์เปียก
อาจารย์เปียก
ครับ อ๋ออาจารย์หนึ่งเป็นอีกคนนึงครับ อีกคนนะครับอาจารย์หนึ่ง
อืม
อาจารย์หนึ่งนี่จะอยู่ของคุณครับ
เป็นหนึ่งผู้หนึ่งสอนเด็กนักเรียนส่วนใหญ่
อ๋อ
ครับสอนเด็กนักเรียน ผมทำเพื่องานอดิเรกผมต้องการพักผ่อนมากกว่า
อ๋อ
กับเราตุ๋ยพักผ่อนแล้วก็
อ๋อ
ใช้ศิลปะ บำบัด ให้ หาความสงบในชีวิตประจำวันนะ
ก็
อ่าเอาหลายมัน
เป็นสีน้ำมัน
นั่น สีน้ำมันเนาะ
สีน้ำมันเขียนให้เมื่อก่อนไปสอนธรรมศาสตร์เขียนให้เด็กดู เขียนให้เด็กดู
จับได้
ได้นะเป็นใช้เกรียงฮะ
เรียง
ใช้เกรียงเขียน
เรียง มันมีนุมีอันมิติมีนูน
มันมีมิติ
ถ้าอย่างนี้
เมียวเมียว
เอาไปใส่กรอบเอง
เมียวเมียวเมียว เมียวเมียว ชื่อผลงานชื่อผลงานตามหาความรัก ตามหาสมาศิลปินตุ๋ย เมียวเมียว
ตานี่
วัดอยู่ที่ไหน
วัดบ้านสามแพร่
เจ๊ผม เลยอำเภอพี่ไหม
ไม่เลยนะก่อนถึงอำเภอ
ก็ที่เราไปนะแต่นั้น
มันทางผ่าน
ที่วัดหลวงพ่อได้ไหม
บ้านแพร่
พวกผมไปเขียนรูปแล้วไปนอนที่หอใจ นอนที่แล้วคือหลวงคืนหลวงปู่เนี่ย ไม่ใช่
ประชาสัมพันธ์
ครับวันนี้พระอาจารย์ท่านพระครูสันติปนรักษ์ดรหลวงปู่และพระอาจารย์ยอดมาที่ วัดเชียงรายวัดเชียงรายแต่ชื่อเชียงรายแต่อยู่ลำปางเนาะ
ครับ
<laughs> ที่นี่ก็มีเขาเรียกว่า
หอศิลป์
หอศิลป์หอศิลป์ครับวันนี้ก็กำลังนั่งคุยกับ ศิลปินทั้งสองท่านครับแนะนำชื่อครับ
ผมดิรศักดิ์ คลุมดวงครับ
ครับครับ
ครับผมตุ๋ยสุพงศ์ครับ
ครับก็เป็นงานที่ตรงนี้สร้างผลงานมาหลายสิบปีแล้วเนาะที่ผลงาน
ครับเป็นคนที่เดินทางเส้นศิลปะมาทั้งชีวิตครับ
สร้างชีวิตแล้วอ๋อครับ มีผลงานเยอะแยะมากมายเนาะ ครับก็ตอนนี้ได้มาจัดโชว์ที่นี่ถ้าใครมาตรงนี้มาที่ตรงนี้เรียกว่าวัดเชียงรายอยู่จุดไหนของลำปางเอ่ย
อยู่ห้าแยกหอนาฬิกา
ตรงห้าแยกหอนาฬิกาเนาะ
ตรงข้ามเทศบาลนครลำปาง
ครับเข้ามาก็มีด้านหน้าก็จะเห็นสัญลักษณ์คือวัดเชียงรายที่มีรูปทรงสีสันเป็น
สีขาว
สีขาวหรือว่าสีเงินเนาะ
ครับ
แล้วก็อยู่ข้างๆเนี่ยจะมีเขียนป้ายว่าหอศิลป์
ข่วงวัดเชียงราย
ข่วงวัดเชียงรายก็เข้ามาที่นี่ได้เลยเนาะก็จะมาพบกับผลงานที่ โยมได้เขียนไว้นะคือโยม
แล้วก็มีศิลปินอีกหลายท่านครับเป็นเครือข่ายศิลปินครับ
มีศิลปินอีกหลายๆท่านเนาะ ครับ
แต่ผลงานนี้ก็จะจัดครั้งละ2 เดือน
ครั้งละ
อันนี้ชุดนี้จะครบกำหนด31 มีนาเนี่ยครับแล้วก็จะเปลี่ยนชุดใหม่เข้ามา
อ๋อเปลี่ยนชุดใหม่เข้ามาครับ
ครับ ชุดหนึ่งก็จะจัดอยู่ประมาณ2 เดือน
ครับแล้วเห็นไปหลายๆที่เขาเข้าชมนี่เขามีเก็บค่าชมค่าบัตรค่าอะไรไหมที่นี่มีไหม
ของเราไม่มีนะแต่ว่าเราจะมีตู้สำหรับบริจาคสมทบทุน
อ๋อ
บำรุงหอศิลป์
มาดูหอศิลป์ครับ
ครับ
คือไม่ได้เก็บเป็น
ถ้าเข้าดูไม่
ไม่มีค่าเข้าดูเนาะก็แล้วแต่ว่าใครเห็นผลงานแล้วชอบก็
ซื้อได้
ซื้อได้ซื้อผลงานไปเนาะผลงานดูแล้วก็สวยงามเนาะสวยงามแล้วก็ราคาก็ไม่แพงก็ ผู้ที่ชอบด้านศิลปะก็เข้ามาชมมาดูมาชมมาสัมผัสได้เนาะเดือนละ
เปิดวันเว้นวันครับเปิดวัน
เปิดวันเว้นวัน
อังคาร พฤหัสเสาร์อาทิตย์
อ๋ออังคารหยุด
พฤหัส
เว้นวันเว้นวันไปนะครับ
อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
ครับก็
9 โมงถึง
9 โมงถึง4 โมง
4 โมงเย็น
9 โมงถึง 4 โมงเย็นก็ขอให้มาให้ตรงวันที่เปิดเนาะ
ครับ
คือเริ่มแรกวัน จันทร์
วันจันทร์จะหยุดวันอังคาร
จะหยุดวันอังคารเริ่มวันอังคารเนาะหนึ่งสัปดาห์เริ่มวันอังคารถ้าวันจันทร์ จะหยุดมาวันอังคารแล้วก็หยุดวันพุธมาวันพฤหัสหยุดไปเว้นวันเว้นวันไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าวันที่เราหยุดเนี่ยถ้ามีคณะใดจะเข้ามาชมในวันหยุดเนี่ยเราก็ เปิดให้
เปิดให้ได้แล้วติดต่อเบอร์โทร ติดต่อแจ้งมา
แจ้งเข้าไปที่เพจก็ได้ครับ
ที่เพจ ครับก็เข้าไปดูในเพจหอศิลป์เพจหอศิลป์ได้เนาะเข้าไปดูในนั้นก่อน แล้วก็ จะรู้วันเวลายังไงแล้วจะนัดกันมายังไง ถ้าจะมาเนาะคือว่าเมื่อเราเดินทางมาเที่ยวต่างจังหวัด มาแล้วไปตรงกับวันหยุดพอดี เราจะไปจะต้อง อยากจะเข้ามาดูเนาะก็สามารถสมัครเป็นคณะรถทัวร์อะไรใหญ่มานะก็สามารถแจ้งไปที่เพจได้เพจหอศิลป์ข่วง หอวัดเชียงรายเนาะก็ใครจะเข้ามาเปิดประตูให้เข้ามาดูเนาะ ก็ อันนี้เป็นคลิปข่าวประชาสัมพันธ์ หอศิลป์กับศิลปินที่นั่งอยู่ตรงนี้และมีอีกหลายๆท่านนะวันนี้ไม่ได้มาตรงนี้ก็ ขอเชิญชวนเนาะใครเข้าดูคลิปนี้แล้ว เห็นแล้วน่าสนใจน่าสนับสนุนก็เข้ามาเที่ยวมาชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ตรงนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนสาธุ
นอกจาก